อีกหนึ่งเวอร์ชันอีกแล้วนะครับสำหรับเจ้า mu-x 1.9 Active นะครับ สวัสดีครับผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับวันนี้มาดูอีกหนึ่งแบบอีกหนึ่งเวอร์ชันอีกแล้วนะครับสำหรับเจ้า mu-x 1.9 Active นะครับคันนี้ปรับเปลี่ยนก็เป็นอีกแนวหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยจุดแรกเลยนะครับสำหรับเจ้า mu-x Active รุ่นนี้ปกติกระจังหน้าเป็นสีดำทั้งหมดนะครับอันนี้ลูกค้าขอเปลี่ยนก็คือเบิกเฉพาะชิ้นด้านบน ตรงชิ้นนี้เป็นสีเทาแบบของตัวท็อปนะครับเบิกศูนย์ชิ้นนี้เปลี่ยนไปเพราะว่าลูกค้าจะไปซื้อที่เป็นของแต่งนะครับถ้าลูกค้าเคยเห็นมันจะเป็นตัวครอบปุ๊บเข้าไปแล้วก็มีเป็นเส้นๆสีน้ำเงินสีแดงใส่ให้มันดูสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นแต่ตรงจุดนี้เราก็บริการให้เปลี่ยนเป็นเบิกเป็นของแท้เปลี่ยนให้นะครับคันนี้ไม่ได้แต่งอะไรอย่างอื่นเยอะมากนะครับอย่างเช่นตัวพวกไฟตัดหมอกอะไรพวกนี้ไม่ได้ทำไม่ได้เปลี่ยนเพราะลูกค้าบอกว่าใช้งานในกรุงเทพเป็นหลักไม่น่าจะได้ใช้เขาเน้นงบประมาณด้วยแล้วก็ตามที่เขาต้องการตามที่ชอบแต่จุดที่สวยมากคันนี้คือเปลี่ยนแนวไปเลยก็คือล้อแม็กคันนี้ปกติรุ่น Active นะครับล้อแม็กมันจะเป็นไซส์ 17 นิ้วตัวนี้เปลี่ยนเป็นล้อ Evo นะครับ Evo Sport มันจะเป็นคล้ายๆล้อเรลลี่นิดนึงถ้าลูกค้าสังเกตตัว Offset มันจะยื่นออกมาหน่อยทำให้ตัวฐานล้อเนี่ยดูกว้างขึ้นตัวนี้ใส่กับตัวยางเดิมของรุ่น Elegant นะครับ 265 60 18 นะครับตัวนี้ก็จัดไปแค่เปลี่ยนปุ๊บอารมณ์เปลี่ยนเลยครับสำหรับคันนี้ดูใหญ่ดูหนาขึ้นเทาหรือสีกันเมทัลลิกนะครับ เป็นเทากันที่สับ คนเล่นล้อแม็กเขาเรียกกันตัวล้อมันจะเสมอกับขอบตัวถังเลยแต่รับรองว่าไม่ได้ยื่นเกินตัวถังนะครับมันจะเสมอขอบแบบพอดีพอดีเลยทำให้ดูสวยเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ในส่วนของตัวเจ้ากันศาสตร์ตามตกลงกันของถงของแถมอะไรก็จัดให้เต็มระบบนะครับผมคันนี้ไม่ได้แต่งอะไรเยอะมากเลยอยากให้มาดูเป็นแนวทางกันเรื่องล้อแม็กหลักๆเลยที่ผมอยากจะให้ดูก็เป็นพวกเรื่องล้อแม็กว่าตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้างไม่จำเป็นต้องเป็น Active นะครับ จะเป็นรุ่นElegant รุ่น Luxury หรือรุ่น Ultimate ก็สามารถลองดูเจ้าไซส์นี้ได้ใส่แล้วสวยเลยลูกค้าก็ดูมาจากเวอร์ชัน4 รถคันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชัน6 แล้วที่ทำกันใส่คาดเอวท้ายเหมือนเดิมนะครับคาดเอวจาก MASATO ใส่แล้วหล่อลงตัวด้านหลังคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนตัวจอ Android กล้องถอยก็จะติดตั้งเป็นในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังเพิ่มเติมก็เป็นเสียงเตือนนะครับถอยหลังสำหรับบางท่านก็มีหลายคนอย่างผมคนหนึ่งผมดูกล้องแล้วเวียนหัวผมก็จะชินกับการฟังเสียง ของเซ็นเซอร์ถอยมากกว่าแค่นี้ลงตัวแล้วครับลูกค้าสวยมากงบอยู่ประมาณแสนนิดๆแสนต้นเลยครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000นะผ่อนอยู่ 14,000 7 ปีแต่งประมาณนี้อยู่แสนต้นๆเพราะแต่ละอย่าง ไม่ได้เซ็ตที่เป็นแพงอะไรมากถ้าแต่งตามนี้นะเดี๋ยวมาดูภายในกัน มาอยู่ในส่วนของภายในตัวรถนะครับ คันนี้ถ้าลูกค้าสังเกตเห็นจะไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะเลย ในส่วนของเจ้าตัวหน้าจอวิทยุก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับ ลูกค้าบอกว่าใช้แค่นี้เขาเพียงพอแล้วสำหรับวิทยุของเจ้าตัว Active ก็จะเป็นวิทยุ CD สามารถเสียบ USB Flash Drive อะไรพวกนี้ฟังเพลงได้นะครับ หรือว่าต่อบลูทูธก็ได้ ที่เพิ่มเติมขึ้นมาอย่างหนึ่งก็คือที่สำหรับลูกค้าบอกว่าใช้งานเป็นหลักๆเลยเนี่ยก็คือเจ้าตัวฟังก์ชันพวงมาลัย ฟังก์ชันพวงมาลัยก็เบิกศูนย์เปลี่ยนให้นะครับ สามารถใช้งานได้นะ ในส่วนของเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็เปลี่ยนเพลงเลื่อนเปลี่ยนช่องอะไรพวกนี้สามารถใช้งานได้จริง ราคาก็พันกว่าบาทไม่ได้แพงอะไรมาก สามารถเปิดใช้งานได้ เปลี่ยนให้ใหม่เบิกศูนย์เลย อย่างอื่นก็คือในส่วนของเบาะก็ไม่ได้เปลี่ยนเป็นหุ้มเบาะหนังหรืออะไรนะครับ ก็ยังเป็นเบาะเดิมของเจ้าตัว Active ก็คือจะเป็นเบาะผ้าสีดำ แผงประตูข้างอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลย ก็เน้นใช้งานแค่นี้พอแล้วลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวสัก 2-3 ปี ค่อยไปหาหุ้มเอาใหม่ก็ได้เดี๋ยวใช้อันนี้ให้เก่าไปก่อน ที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งจุดก็คือเจ้าตัวคันเร่งไฟฟ้า ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะขอติดตั้งให้ติดตั้งเพิ่มให้หน่อยเพื่อความสบายใจทีเดียวจบไปเลยเพราะว่าราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับสำหรับเจ้าตัวคันเร่งไฟฟ้าของ A-BOX นะครับ 2,950 ก็ฝากไว้เป็นหนึ่งในทางเลือกนะครับของสำหรับคันเร่งไฟฟ้าเพราะว่ามีหลากหลายยี่ห้อมาก แล้วแต่ว่าชื่นชอบค่ายไหนเลย ก็อันนี้ก็ฝากเจ้า Active อีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับก็คือเวอร์ชัน6 ลูกค้าสามารถสั่งปรับเปลี่ยนอยากได้จุดไหน หรือว่าปรึกษากันได้นะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาจุดไหนผมไม่แนะนำก็คือผมก็ไม่แนะนำจริงๆ ไม่ได้อยากให้ลูกค้าแบบว่าเปลืองเงินอะไรไปเยอะ จุดไหนมันสามารถมีตรงไหนปรับเปลี่ยนอะไรได้ ผมก็จะแนะนำให้ตรงๆ สามารถสอบถามกันมาได้นะครับสำหรับเจ้าตัว mu-x Active เวอร์ชัน6 คันนี้ไว้ด้วยแล้วกัน เดี๋ยวยังไง ถ้ามีเวอร์ชันใหม่ๆมาก็คอยติดตามนะครับ วันนี้ผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ขอฝากไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ